เอ้ยซอมบี้ใหม่เหรอโอ้น่าสนใจดีเนี่ย โอ้ด้วยตัวเอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยหน้าตาคล้ายๆขนุนเลยนะเนี่ยเราอ่ะมันมาอะไรกันเยอะแยะ เผาทิ้งให้หมด อย่าให้มันเหลือ ข้างล่างนี่คืออะไรเผาทิ้งซะ ซื้อเวลาให้ผมหน่อย หายหมดตี้ ลุมมันเรียบร้อยแตก ด่านนี้ก็ปกติดีครับ เอาในตัวนี้มาใช้ด้วยทำไมตัวมันแพงจังวะ101เอานี่ไปกินแล้วกัน ของดีเนี่ยทุเรศมากเลย หัวแตกไปตรงนั้น เอ้ยขอช็อตไฟฟ้าก็ ฉีดมัน ฉีดมัน หายหมด ตรงนี้ก็ขอฉีดไปก่อน กระเทือมัน แล้วเราก็ได้มันมาแล้วก็สำหรับตัวละคร ขนุน ไอ้ซอมบี้ขี่ตะกแตนด้วย แมงปอหรือตะกแตนไม่รู้ช่างมันแล้วกัน แต่มันขี่มาได้ไงวะเนี่ย ขอเผาทิ้งไปก่อนเลยละกัน ข้างบนอะไรเนี่ยอ้าวหลบได้หลบแบบดิจิตอลด้วยประเด็น เฮ้ย ทำไรอะเราอย่าคิดมากกันเลยโดนกระทืบไปทีนึงหาย เอาไปกิน เฮ้ยมันทำอะไรทานตะวันผม ฉีดให้หมด ตอนนี้แล้วผลิตแสงอาทิตย์ให้ได้5,000อุ้ย น่ากลัวเมื่อกี้ เลเซอร์ฉีดไป โอ้ยด่านนี้ยังผลิตตังค์ไม่ได้เลยเนี่ยมันมาอะไรกันเยอะแยะ เฮ้ยมาอะไรเยอะแยะโอ้ อันนี้ก็โดนพีเปอร์ไประเบิดไม่ตายอ่ะ ยังไม่โทรสุดท้ายเลยมันมาอะไรกันไวอย่างเลยเนาะ ใจเย็นครับค่อยๆคุยกันครับ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันครับพี่ ผมยังผลิตตังค์ไม่ครบเลยอะไรเนี่ย หัวหลุดไป ข้างล่างนี่ก็ หาย ตอนต่อมาครับมีอะไรไหมอ้าวด่านมินิเกมอ่ะเฮ้ยไม่มีอะไรวะด่านนี้ เอาในตัวนี้มาใช้เหมือนเดิม เอ้ย วางดักไปก่อน นี่โดนหนามทิ่มไปครับรวยเรียบร้อย ด่านต่อมาครับเอาชีวิตรอด ซอมบี้พวกนี้ ซอมบี้แก๊งเดิมๆแต่มันไม่ให้พืช มันให้พืชผมว่าจะ เฮ้ย ผมไม่ตลกนะครับไอ้พืชพวกนี้เนี่ยโอ้โห โอเคครับจบเกมได้ครับเพราะว่าด่านนี้มันไม่มีอะไรเลย ด่านนี้ครับป้องกันพืชไอ้พวกนี้ให้รอด โอเคผมจะป้องกันคุณให้รอดกันแล้วกันกันไอ้พวกนี้ไปก่อน พวกนี้ต้องรอดครับผมไม่งั้นแพ้ พี่เบิ้มมาดักรอเลย standby รอพี่เบิ้ม มาแค่นี้ผมก็พร้อมแล้ว มันเยอะเกิน เฮ้ยมันขุดทิ้งโอ้มันร้าย มันขุดทิ้งเหรอ ขุดทิ้งกันมันเลยนะประเด็น ขยันขุดทิ้งกันซะด้วยไอ้พวกนี้ หายเรียบร้อย ไอ้นั่นก็ขยันขุดทิ้งเนี่ยขุดทิ้งกันมันเลย ฮะขยันขุดทิ้งเหรอ ขยันขุดก็ขุดมาดิขุดมาเรื่อยๆอ่ะขยันขุดฮะนี่มันลายแทงสมบัติเหรอ ไหนดูดิ โอ้นี่มันแผนที่ที่จะสาเป็นสมบัติเนอะ มันเป็นซอมบี้ ซอมบี้กำลังหาสมองอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
Once again.